ใครที่ชอบเข้ามาดูป๊านะครับช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ป๊าใกล้ตรุษจีนแล้วป๊าจะทำอะไรอ่ะ
อยากทำอะไรอ่ะ
ไอ้ขนมที่มันเกี่ยวกับจีนนี่แหละที่มันเกี่ยวกับ
ปุยฝ้ายไหม
นะปุยฝ้ายมันคืออะไรอ่ะ
ก็ขนมขนมไข่นั่นแหละ
ฮะ
อ่าตำราคนจีนครับป๊าเคยทำอยู่สาธุประดิษฐ์นะขายปีหนึ่งตรุษจีนนี่ขายปีเป็นหมื่นนะ
โอ้
นานแล้วสามสิบสี่สิบปีแล้วล่ะขนมปุยฝ้ายเนี่ยทำเงินได้เยอะเหมือนกันป๊าทำมานานแล้วเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะไปเลยไปทำเลยไป
อืม ทำอะไรไหม ไป นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
มีนี่นะแป้งแป้งเค้กผงฟูนมสดนะแล้วนี่น้ำตาลกับ เอส พี ไข่ น้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าเดี๋ยวเราร่อนแป้งรวมกันก่อนทำไมต้องร่อนแป้งรู้ไหม
ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
เออให้ส่วนผสมมันเข้ากันถ้ามันไม่ไม่เข้ากันเดี๋ยวมันขึ้นมั่งมันขึ้นมั่ง เอาใส่ผงฟูลงไป
นี่ร่อนกับผงฟู
ร่อนกับผงฟู ร่อนรวมกัน
ถ้าไม่มีผงฟูปลาร่อนไหม
ถ้าไม่มีผงฟูส่วนใหญ่ปลาไม่ร่อนหรอกแต่ถ้าเกิดว่าลักษณะการตีวันนี้เราต้องตีไข่ให้ขึ้นนะถ้าเราจะตีไข่ให้ขึ้นเนี่ยโอกาสที่ป้าจะร่อนแป้งเนี่ยเยอะแต่ถ้าเกิดว่าแป้งมันไปจมน้ำป้าป้าไม่ร่อนหรอกเพราะร่อนไปมันก็จมน้ำแต่บางคนบอกว่าแป้งมันอาจจะสกปรกแต่ป้าตั้งแต่ปกป้าใช้งานมาป้าไม่เคยเห็นมันสกปรกเลยมันก็เกลี้ยงทุกอันเนี่ยอ่ะทีนี้ใส่ไอ้นี่คืนไปอย่างเก่าเดี๋ยวเราต้องตักใส่ขนมปุยฝ้ายโอเคอ้าวแล้วเราก็จะไปตีไอ้นี่นะไข่น้ำตาล เอส พี แล้วก็น้ำสามอย่างเดี๋ยวเราใส่หม้อลงไปอ่าใส่หม้อลงไปเลยนะใส่น้ำลงไปก่อนทำไมต้องใส่น้ำลงไปก่อนไหม
ใส่เลย ทำไมอ่ะ
ลักษณะการทำงานของป๊าเนี่ยป๊าจะคิดก่อนน้ำกับไข่เนี่ยต้องใส่ไปก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลลงไปเพราะ เอส พี ถ้าเกิดมันไปติดอยู่ตูดหม้อกลายเป็นมันจะเป็นไตแล้วเข้าใจยังไอ้นี่พยายามให้มันฟรีๆมันไม่มันไม่ติดตูดหม้อเนาะเราก็ใช้ได้เลยทีนี้ถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลลงไปก่อน เอส พี มันไปติดตูดหม้อแล้วก็ทีนี้ตีก็ขึ้นมาขนมจะเป็นไตไอ้พวกไตไตนี่แหละเพราะว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
เคล็ดลับมันอ่ะไปตีแล้วไปตีแล้ว มาตีแล้วนะ เดี๋ยวเราตียังไงรู้ไหม
ตีไง
เราเราตีนี่ให้ขึ้นก่อนแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวใส่น้ำมะนาวเสร็จมันขึ้นมาเป็นยอดแข็งเลยตั้งยอดเลยเหมือนกับเค้กเลยแล้วเราถึงใส่นมกับ
อะไร
แป้งสลับกัน
อ๋อใส่นมกับแป้งสลับกัน
โอเคเดี๋ยวเราตีนี้ขึ้นก่อนนะเราตีก่อนนะตีก่อนเลยตีเบอร์อะไรไข่
แรงสุด
อ่าเบอร์สองครึ่งนะของเครื่องตัวนี้นะตีเบอร์สองครึ่งนะคนที่ซื้อเครื่องป้าไปนะตีเบอร์สองครึ่งเอาตีแล้วนะป้าตีแล้วนะ เวลาตีไข่ที่มันมี เอส พี เนี่ยต้องระวังหน่อย ถ้า เอส พี มันเก่ามันจะขึ้นน้อย ถ้า เอส พี ใหม่มันจะขึ้นดีมากเลย เวลาทำทำขนมไม่ใช่เราจะใส่ เอส พี เท่ากันทุกวันนะไม่ใช่นะ มันต้องดูนะว่ามันไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นต้องเพิ่ม เอส พี ลงไปหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมันขึ้นดีแล้วเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มลงไป เดี๋ยว เอส พี มันจะตีให้ให้เนื้อขนมมาข้นเลย
อ๋อนี่ไง
มันเริ่มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่เรา เราตีเหมือนอะไรเนี่ย
ตีเหมือน sponge cake แหละ
อ่ะ
sponge cake ที่สูตรอะไรๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะไร้สารอ่ะเหมือนกัน
อ่ะ
ปลายกหม้อเห็นไหมเพราะเราตีน้อยนะ
อ่า
นี่มีอะไรบ้าง
มี
ไข่น้ำตาล เอส พี แล้วก็น้ำไข่น้ำตาล เอส พี แล้วน้ำเดี๋ยวเราเรารออ่ะอันนี้เราใส่น้ำมะนาวได้แล้วมันเริ่มขึ้นแล้วเนาะใส่น้ำมะนาวได้แล้วนะ ใส่ลงไป เหนียวไหม เหนียวไหมมันเหนียวไหม
เออเหนียว
เหมือนเหมือนสปันเค้กไหม
เหมือนเลย
เหมือนเลยนะ
ป้าเราตีไปเท่าไหร่ถึงจะใส่นมกับ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้ให้ป้าดูยอดนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูยอด
อ๋อ ให้ดูยอดมัน
อ้าวดูเลยไหมดูเลยไหม
ดูเลยก็ได้
อ้าวหยุดนะหยุดนะปึ๊บอ่ะดูยอดมัน เห็นไหม โอเคไหมดูยอดมันเห็นยอดมันไหม
อ๋อ อันนี้เลย
เห็นไหมนะถ้ายอดมันไม่เป็นอย่างนี้ยังตีต่อไปนะยอดมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ก็พอละ
อ่ะ
อ้าวแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งช้าๆเลยช้าๆเลยช้าๆเลยไม่ถึงหนึ่งด้วยถ้าป้าตีไม่ถึงหนึ่งด้วยเอาแป้งใส่ อ่าแล้วเขาใส่นมลงไปบ้าง เขาเรียกว่าใส่แป้งสลับนมเอาแป้งใส่ เอาใส่นม เอาแป้งใส่ ใส่นมตำราป้าไม่ค่อยมีอะไรว่าต้องใส่นมก่อนหรือใส่แป้งก่อนหรอกป้าป้าก็ใส่ไปอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่แป้งไปทั้งหมดมันจะมันจะแห้งเกินไป
แล้วถ้าใส่นม
ก็เลยต้องสลับกัน
ถ้าใส่นมไปทั้งหมดมันก็จะเหลวเกินไป
มันก็จะเหลวเกินไปก็เลยสลับสลับกันแต่แต่บอกก่อนเลยว่าเคล็ดลับของป้าก็คืออะไรรู้ไหม
คุย
ไม่ใช่เวเวลาเราใส่ประเภทเนี้ยใส่ของประเภทเนี้ยอย่าไปให้มันปั่นจนหมดเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเอามือเอามือคนเอาเข้าใจไหม
เหรอ เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวเราขึ้นมาเอามือคนเอา
เอาแล้วป้าไม่คุยเหรอวะเนี่ย
คุยไม่ต้องคุยแล้วไปคุยไปคุยข้างบนเลยอ้าวพอแล้วนะเอาออกมานะ
โอเค ไป
ไป แล้วนะป้าใช้มือคนแล้วนะ จะได้สักกี่ถ้วยเนี่ยแต่ป้าเคยทำทีนึงหม้อใหญ่ๆเลย
เออ
ใช่ พอแล้วล่ะเข้ากันดีแล้วป้าไปล้างมือก่อนนะ
โอเค
โอเค วันนี้วันนี้ป้าจะทำแบบมีลวดลายสวยๆ
มา
เออป้าเคยทำแต่เวลาทำขายอาจจะป้าไม่ทำลวดลายนะเพราะมันผลิตไม่ทันนะจะบอกไว้ก่อนอันนี้อันนี้ป้าทำลวดลายเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไง
ในถุงบีบ
อันนี้เราตักสีขาวใส่ถุงบีบก่อนนิดเดียวพอแล้วอันที่เหลือเราก็จะใส่สีส้มลงไปวันนี้เราจะทำเป็นรูปลูกส้ม เดี๋ยวป้าลองคนดูนะว่ามันพอยัง เห็นไหมเวลาป้าคนป้าจะคนเหมือนกันไม่ว่าขนมอะไรก็แล้วแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่ป้าจะคนเหมือนกันอ่ะพอแล้วสีพอแล้วล่ะอันนี้สวยแล้ว
นี่ใช้ได้ละ
ใช่ป้าชอบสีอ่อนๆไม่ชอบสีเข้มนะเป็นลูกส้มอ่ะแล้วบอกเคล็ดลับไว้เวลาเราตีปุยฝ้ายนะเนี่ยขนมปุยฝ้ายเราตีเสร็จนะจะบอกก่อนอย่าไปนึ่งเลยนะต้องทิ้งไว้ก่อนนะทิ้งไว้สักสาม
มา
สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะนะนะสามสิบนาทีเดี๋ยวป้าพักไว้ก่อนนะไว้ไว้อย่างนี้แหละไว้อย่างนี้แหละสามสิบห้า
อืม โอ้ไว้อย่างนี้เลย
สามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเราค่อยมานึ่ง
โอเค
เคล็ดลับนะเคล็ดลับนะจำไว้นะอ่ะทีนี้เราพักไว้ครึ่งชั่วโมงนะหาอะไรปิดทีนี้มีฝาซึ้งเราก็เอาฝาซึ้งนี่แหละปิดไป
อย่างนี้เลย
เออปิดไว้อันนี้อันนี้ก็มันลวดลายฮะเราก็ปิดไปเลยอย่างนี้เก็บไว้ตรงนี้แหละหมุนมันอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันใหม่
โอเค
ไปครึ่งชั่วโมง อ่าได้เวลาแล้ว คนมันอีกทีนึงนะ อ้าวเราก็ใส่ถุงบีบ ประมาณนี้
นี่ต้องดันเวลาใส่ถุงบีบต้องดัน
ดันดันไอ้นี่เข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันหลุดออกมาหมด เอาแค่นี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวถุงมันเลอะหมด เอาบีบนะ
เอาวันนี้ป้าทำอะไรเนี่ย
นี่ทำลายมัน ลวดลายนิดหน่อย มันยังคำนวณมาเลยเนี่ยยังคำนวณมาเลยเนี่ยพอดีเด้เลย ทีนี้เราก็ขีดหน้า
น้ำมะนาว
ชุบน้ำมะนาวสี่มุมแต่เวลาจะป้าทำขายนี่ป้าป้าไม่ได้กรีดหน้าเลยนะมันจะมีแตกสามแตกสี่แตกห้าแล้วแต่มันวันนี้วันนี้ทำสวยๆหน่อย
อย่างนี้เลย
ทำให้มันสวยๆหน่อย อ่ะทีนี้
อันนี้อะไรต่อ
ส้ม
นี่
พอแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังยังยังมีก้านมันอีกมีก้านมันอีกนิดนึง
ไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อมีการส้ม
อ่าพอแล้ว
โอ้ เสร็จแล้ว
นี่แหละ เราก็หยิบใส่ซึ้งนะ
เหลืออีกสองอัน
โอเคเดี๋ยวป้าไปล้างมือก่อน
โอเค
เจมส์บอนด์มาแล้ว
เออ ไฟแรงไงใช้ไฟแรง
ใช้ไฟแรงมากเลยมันเดือดแล้วนะเราใส่ได้แล้วนะเราใส่ได้แล้วนะ
โอ้โห
จำไว้นะต้องน้ำเดือดนะถ้าน้ำไม่เดือดใส่ไม่ได้นะโอเคนะ อ่ะอบนึ่งสิบห้านาที
สิบห้าที
ใช่
โอเค
อ่ะเริ่มแล้วนะดูนะ
ไหนเปิดดูโอ้
โอ้โหสวยไหมล่ะ
โอ้สวยมากเลยแบบนี้สุกแล้วเลย
สุกแล้วไปเอาปุ้นปิดตามให้ป้าด้วย
โอเค นี่ดูผลงาน
เอาออกมาเลยเอาออกมาทั้งกระทงก่อนสวยไหม
โอ้สวยมากเลย
โอ้ยป้าไม่ได้ทำมาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
<laughs>
เห็นไหมมันแยกสี่แยกสี่
ใช่
นะใครจะทำก็เรียนแบบทำไปเราต้องหยิบออกจากกระทงก่อนนะไม่งั้นก้นมันชื้นนะลูก
สวยเลย ฮะ อ๋อ
ก้นมันแฉะเอาออกก่อน
สุกปุ๊บหยิบออกจากกระทงเลย
ใช่ใช่ใช่มันยากตรงนี้แหละแต่แต่ป้ามือทนได้
เขาบอกเป็นเชฟห้ามกลัวความร้อนไม่ใช่ปะเขาบอกเป็นเชฟห้ามกลัวความร้อน
ฮะ ใช่ โอเคต่อไปทำอะไร
นี่เสร็จแล้ว
ใช้ฝ้ายไหม
ใช่เลย
ใช้ฝ้ายไหมนุ่มไหม
โอ้โห
<laughs> นุ่มไหม
ลงมา
นุ่มมากเลย
กินไงอ๋อดึงไง
ได้สมัยก่อนป้าตรุษจีนศาสตร์จีนป้าป้าขายทีเป็นหมื่นนะวันไม่ใช่วันหนึ่งหรอกเทศกาลหนึ่งอะหลายหมื่นทำทำเยอะมากเลยเพราะว่าเรามีเรามีหม้อใหญ่ยี่สิบลิตรตีทีหลายหม้อ
นี่ให้คุณผู้ชมดู อืม
อร่อย อืม ปุยฝ้ายบางคนมีปัญหาเพราะว่านึ่งไฟไม่แรงหน้ามันไม่แตกมันตรงกลางต้องนึ่งไฟแรงๆไฟแรงแล้วแตกแต่ไม่รู้นะสูตรของป้าต้องนึ่งไฟแรงๆอ่ะมาเยี่ยม